สวัสดีและก็ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้านยูทูบและก็ทางเพจครับ กระผมใจหนุ่มทนคอนบอกว่าจากครับพี่น้อง ขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างครับพี่น้อง เริ่มลงไม้ลงมือนะครับ เริ่มลงมือในการขุดห้วยขุดลอกครับ ขุดลอกห้วยนะครับ กับเจ้าซานี่เฮา ซานี่ SY 205C นะครับ ขีด 9 ครับ โอ้ ยืนข้างมาร์คเทนครับ ยืนข้างมาร์คเทน อันนี้ความลึกขึ้นหลังคูประมาณจัก 5 เมตรครับ <laughs> เอา ว่ากันไปสู่กันไปครับ อยู่นำกันสี่คันครับพี่น้อง อยู่ด้วยกันสี่คันนะครับ สิมีเจ้าซานี่ผมนี่ละ คันนี้นะครับ ยืนอยู่ใกล้ๆ นี่ครับ ซานี่ของผมนะครับ แล้วก็ของเสี่ยหน่อยอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งทางพู้นนะครับ ฝั่งทางนั้นก็จะเป็นมาร์คเทนเสี่ยพล อยู่ด้วยกันช่วยกันไปครับ เฮ็ดงานนำกัน เอาไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง เริ่มงานเริ่มการนะครับ เริ่มงานเริ่มการกับจารย์ยอดครับ เรื่องแอดๆ เนาะดิ <laughs> ว่ามันหิวจระบีแล้วว่ารถดิ โอ้ พูดนะครับ มีการส่งไม้ต่อครับ อันนี้ความลึกน่าสิอยู่จากพื้นถึงหลังคันนี่ 5 เมตรครับ เราก็ทำการขุดลอกนะครับ เอา จัดไป ตอนนี้เวลากะ 12 นาฬิกากับอีก 25 นาทีนะครับพี่น้อง ยังบ่ทันพักเที่ยง <laughs> บ่ทันหิวข้าวบ่ติ ตามทีมงานก็ได้ เอา ว่ากันไป ตอนเที่ยงๆ ของวันที่ 29 ครับ 29 เดือนมกราคมนะครับ 2565 นะครับ กับทีมงานขุดลอกครับ ฝั่งทางโน้นไปใส่ผู้คน คนขับจะไปใส่ครับ จอดไว้สำหรับเจ้าโกเบนะครับ SK 200 Super XM ตัวนี้ของอ้ายเสี่ยหน่อยนะครับ จอดถิ่มไว้นี่ละ <laughs> ประมาณกิโลกว่าๆ นะครับ ที่เฮาเฮ็ดกัน เฮ็ดนำกันไป ก็คงต้องถอยไปเรื่อย เบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ จารย์ยอดนี่ก็น่าจะเร่งเครื่องไม่เยอะ บางคนว่า โอ้ จ่าเอกว่าซั่นว่า เห็นในคลิป ลากะในคอมเมนต์นะครับ บอกว่ารถซานี่ก็ใช้ดีเด้ว่าซั่นว่า แต่ว่ามันหักหลวม <laughs> มันหลวมเร็วเพิ่นว่า เอ้า ก็หลวมเป็นธรรมดานะครับ สำหรับรถก็ได้เนาะ ก็บีบแตรเนาะ หิวข้าวแล้วว่าซั่น หิวข้าวครับ สงสัยสิจอดกินข้าว <laughs> บีบแตรปิ๊กๆ ครับ เอ้า ฝั่งทางนี้มาแล้ว แสดงว่าคนขับอยู่ในรถมานี่ แสดงว่าคนขับอยู่ในรถครับ เริ่มดึงครับสุดแขน เป็นงานขุดลอกนะครับ แต่ว่าก็ดีแน่แต่ที่หินบ่แข็งครับ มาชั่นกันเลยสี่คันครับพี่น้อง สี่คันด้วยกันนะครับ เฮ็ดนำกัน จักมื้อแล้วจังสิแล้วติ <laughs> 1 กิโลครึ่งครับ เอา ว่ากันไปทีมงาน ขอบคุณงานขอบคุณการครับที่มอบให้นะครับ บ่ฮู้ว่าสิได้กำไรหรือขาดทุนล่ะเตี้ย เฮ็ดไปก่อนครับ <laughs> ทำไปก่อนนะครับ หาหยังน้อทางนั้น สงสัยสิหาไม้จิ้มแข้ว ทางนี้เก่าครับ เอา เดี๋ยวค่อยดึงสโลปเอา ก็ไม่น่าจะยากนะครับ บ่น่าจะยากปานใด สโลป 1 ต่อ 1 ครับ ขอให้ปากได้ ขอให้ท้องได้ คันได้ครับ ก็ถือว่าจบเลยครับ <laughs> เฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะ บ่น่าสิยากปานใด เอา สู้กันไป สู้กันไปสำหรับทีมงานนะครับ อาจารย์ยอดเพชรนะครับ ก็วันนี้เป็นรูปเป็นร่างในการได้เริ่มลงมือขุดนะครับ หลังจากเคลียร์ลิงมา 2 มื้อ 2 วันนะครับ มีแต่ต้นยูคากับกอไผ่พี่น้อง <laughs> เอา หลายๆ คันแบบนี้ก็บ่เหงาครับ หลายๆ คันแบบนี้ไม่เหงานะครับ อยู่นำกันหลายคัน สามคัน โอ้ย อิหยังกัน ไม้จิ้มแข้วมันคือจะมาน้อยแท้ <laughs> สมชื่อว่าไม้จิ้มแข้ว ดินติดปุ้งกี๋ครับ หัก นั่น บ่อยู่ <laughs> โอ้ อ๋อ ยังจิ้มได้อยู่ จัดเข้าไปนะครับ วันนี้โกเบ 2 ซานี่ 2 นะครับ ซานี่กะรุ่น 9 กับรุ่น 10 ครับ แต่เจ้าโกเบนี่ รุ่น 8 กับรุ่น 10 ครับ <laughs> สู้กันไปครับ ทีมงาน เอา เฮ็ดซอยกันครับ ขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่พี่น้องเข้ามาเบิ่งในช่องอุบลดั้มซิ่งครับ ฝากพี่น้องกดติดตามให้แหน่เด้อนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอหัวตะพานครับ บ้านกุดสวยนะครับ บ้านกุดสวย ตำบลคำพระ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ <laughs> โอ้ย มีการไปเอิ้นเขาอีก เขาสิไปจอดกินข้าว เขาสิจอดแล้วหุ่นเทิงๆ กัน ส่งต่อครับ ดินอาจจะมีหม่องหลายแน่ หม่องน้อยแน่นะครับ เพราะว่ามันเป็นห้วยเก่าเนาะ ห้วยเก่าที่มันตื้นมันเขินครับ จัดไป ถ่ายแต่รถเจ้าของนี่งามๆ นะครับ <laughs> ผมเห็นอยู่ในครอบครัวซานี่นะครับ ในกลุ่มที่เขาไปโพสต์นะครับ ว่ารถรุ่นนี้ซ้านะครับ 205 แต่ว่าผมใช้มา 2 ปีกว่าครับ รถคันนี้ ผมก็ว่าบ่ได้ซ้าปานใดนะครับ บ่ได้ซ้าปานใด นี่ยืนข้างกันกับเจ้ามาร์คเทนนะครับ ก็คือจั่งบ่ซ้าปานใดนะครับพี่น้อง คือยังโอเคอยู่ <laughs> เห็นตั้งแต่เขาโพสต์ออกมานะครับ โอ้ ลึกเป็นลึกครับ ไปขุดดินขึ้นเยอะอยู่นะครับ เยอะคือกันนะครับ ดินที่นี่ประมาณสัก 50,000 กว่าคิวนะครับ ทั้งเบิดนะครับ 50,000 53,000 หรือ 54,000 นี่แหละ ไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ ไปเรื่อยๆ <laughs> เอา จัดไปครับ หนึ่งงานนะครับ ขอบคุณหนึ่งผลงานนะครับ หนึ่งงานที่มอบให้นะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามในเด้อนะครับในช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้าน YouTube และก็ทางเพจครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปแน่นะครับ ในช่องเฮาช่องน้อยๆนะครับเพราะท่านถึงกัน50,000 sub อยู่ <laughs> กลับผมใจอินผมต้นคนบอกคนจ่ายอยู่ในช่องครับ คลิปนี้ก็สิอำลาพาจากพี่น้องแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะนะครับ ก็มาอัปเดตความคืบหน้านะครับของห้วยนะครับ ของห้วยการลอกห้วย ให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับ กับรถแมคโคร3คันน้ำกันสำหรับคันทั้งพุ่นที่ผมประกาศเด้อพี่น้องเด้อนะครับคันโน้นนะครับจะขายดาวนะครับไกลๆพุ่นซานี่ฟังทั้งพุ่นก็ ผู้ใดสนใจก็มาเด้อนะครับ400,000 บาทนะครับไปผ่อนต่อผ่อนมาแล้ว8งวดนะครับ ขายดาว400,000เบียดสัญญาเลยครับพี่น้องเอาไปเลยนะครับเอาไปใช้นะครับ สำหรับคันนี้บ่ขายครับใกล้สิเบิดงวดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ใส่นี่ละเด้ คันโน้นนะครับใครสนใจก็ทักมานะครับเบอร์โทรศัพท์ใจเอกนมต้นครับ0863921131ครับ0863921131ครับถ้าอยากได้ก็ทักมานะครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ อำลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับโชคดีไม่ใช่ไม่เงินใส่หลายๆครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ